ตัวเลขในอดีตมันเป็นการอธิบายทุกสรรพสิ่งบนจักรวาลนี้เลยนะครับ เช่นเลขหนึ่งเนี่ยถ้าเราพูดถึงปรัชญานะเขาจะนึกถึงการก้าวหน้าในชีวิต ไม่น่าเชื่อนะ แล้วมันก็มีความหมายของเลขเลขทุกเลขทุกเลขทุกเลขไปนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นพื้นฐานของวิชาเลขศาสตร์ เราจะใช้บัตรประชาชนนะครับ เลขที่บัตรประชาชนของคุณเอาแค่สามตัวท้ายพอ เราจะให้น้ำหนักกับตัวสุดท้ายมากที่สุด รองลงมาก็คือตัวรองสุดท้าย และรองลงมาก็คือตัวสามจากท้ายนะครับ ใครที่มีเลขศูนย์ในบัตรประชาชนเนี่ยเรามักจะพยากรณ์ว่าป่วยแบบไม่มีสาเหตุ ป่วยแบบปุบปับฉับพลันคำว่าการประเมินสุขภาพด้วยตัวเลขก็คือ เราสามารถเอามาประเมินพื้นฐานได้นิดหน่อยว่า ถ้าเราจะป่วยนะ เรามักจะเป็นที่ส่วนไหนของร่างกาย เรื่องที่ไม่ใช่ว่าเป็นที่แขนอะไรอย่างเงี้ยนะล้มล้มมาศอกกระแทกไม่ใช่อย่างนั้น มันหมายถึงเวลาป่วยหนัก ถ้าจะเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยสมมติแล้วกันถ้าจะเป็นมะเร็งเนี่ยฉันฉันน่าจะเป็นแถวไหนหรือ ถ้าจะแบบถึงขั้นชีวิตเนี่ยน่าจะเป็นที่อวัยวะอะไร อย่างที่บอกครับมันเป็นวิชาหนึ่งในวิชาการพยากรณ์นะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าการพยากรณ์นะครับมันไม่มีอะไรแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าใครเรียนไปก็ไม่ต้องไปกังวลกับมันเลยนะว่าแบบโอ๊ยฉันต้องเป็นแน่ๆแต่แค่เราอาจจะดูแลตัวนั้นเป็นพิเศษนะครับให้ดูแลเป็นพิเศษ แต่ว่าไม่ใช่ให้ไปซีเรียสเครียดกับมันเป็นพิเศษนะครับให้แค่ดูแลเป็นพิเศษ เราต้องใช้วิชานี้ให้เป็นนะครับนี่มันเป็นหนึ่งในวิชาพื้นฐานที่ ที่ผมว่าควรรู้เหมือนกันจะเรียกว่าลี้ลับก็ลี้ลับจะเรียกว่าเป็นสถิติก็สถิตินะครับวิชาวันนี้ที่จะใช้เป็นหนึ่งในวิชาที่เก่าแก่และโบราณที่สุดเป็นรากฐานนะครับเป็นรากฐานของวิชาเลขศาสตร์ในปัจจุบันนี้นะครับไม่ค่อยมีคนพูดถึงวิชาที่ผมใช้วันนี้นะครับเป็นวิชาที่คิดค้นมาตั้งแต่ห้าร้อยปีก่อนคริสตศักราชก็คือสมัย สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วนะประมาณยุคพระพุทธเจ้าแต่ว่าคิดค้นที่ยุโรปนะครับไม่ได้คิดค้นที่อินเดีย คนคนนี้คือใครนะครับคนคนนี้มีชื่อว่า พีทาโกรัสครับอ่ะใครรู้จักบ้าง บอกอาจารย์พีทาโกรัสมันคิดค้นเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากไม่ใช่เหรออ่าถ้าคุณเข้าใจแค่นี้แสดงว่าโรงเรียนที่สอนคุณมาเนี่ย บอกไม่ครบนะฮะ พีทาโกรัสเป็นคนที่คิดค้นศาสตร์ตัวเลขคนแรกๆของโลกไม่ใช่แค่สามเหลี่ยมมุมฉากไม่ใช่แค่ตรีโกณมิตินะครับ ในยุคนั้นเนี่ยเขามีเป็นชมรมเลยนะเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเป็นเขาเป็นลัทธิเลยอ่ะอ่าชื่อลัทธิว่าพีทาโกเรียนใครจะเข้าลัทธินี้ได้ต้องผ่านการเรียนกับพีทาโกรัสก่อนอย่างน้อยๆ สามถึงห้า ปีนะครับถึงจะได้เข้าลัทธินี้ในลัทธินี้ทำอะไรกันรู้ไหม วิเคราะห์เรื่องตัวเลขกันเรื่องที่เรากำลังพูดถึงเขาวิเคราะห์กันถึงระดับว่าปรัชญาเกี่ยวกับตัวเลขด้วยนะทำไมคนถึงเป็นคนแบบนี้ทำไมนิสัยแบบนี้คือตัวเลขอะไรคือตัวเลขในอดีตอ่ะมันไม่ใช่ตัวเลขแบบที่เราเข้าใจในปัจจุบันนี้เราเข้าใจตัวเลขหมายถึงเลขหนึ่งก็จะก็จะนึกถึงเลขหนึ่งมีขีดเป็นตัวแทนของตัวเลขหนึ่ง แต่ตัวเลขในอดีตมันเป็นการอธิบายทุกสรรพสิ่งบนจักรวาลนี้เลยนะครับเช่นเลขหนึ่งเนี่ยถ้าเราพูดถึงปรัชญานะในทางพีทาโกรัสเขาจะนึกถึงการก้าวหน้าในชีวิตคนเลขสองเนี่ยในทางพีทาโกรัสก็หมายถึงการสื่อสารนะอ่าเลขสามหมายถึงจุดกำเนิดนะการเกิดอันนี้ในความหมายของทางทางพีทาโกรัสนะครับผม อ๋อเจ๋งไหม ไม่น่าเชื่อนะ แล้วมันก็มีความหมายของเลขเลขทุกเลขทุกเลขทุกเลขไปนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นพื้นฐานของวิชาเลขศาสตร์ เลขศาสตร์มีหลายศาสตร์มากเลยครับ มาจากพีทาโกเรียนเอง มาจากโหราศาสตร์ไทยนะโหราศาสตร์ไทยมีที่มามาจากอินเดียนะครับ ของศาสตร์วาสตูใช่ไหม นะนี่คือจะเป็นแนวแนวเลขศาสตร์ที่เราใช้กันอยู่ในทุกๆวันนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาโฟกัสแค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียว แล้วถ้าเราพูดถึงสุขภาพล่ะ original เลยในแรกเริ่มเดินเดิมทีเลยนะ ตัวเลขแต่ละตัวเลขเนี่ยมันหมายถึงอวัยวะอะไรที่เราต้องดูแลนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยวันนี้ว่ามันตรงกันไหม เราจะใช้บัตรประชาชนนะครับ เลขที่บัตรประชาชนของคุณเอาแค่สามตัวท้ายพอ เราจะให้น้ำหนักกับตัวสุดท้ายมากที่สุด รองลงมาก็คือตัวรองสุดท้าย และรองลงมาก็คือตัวสามจากท้ายนะครับ ใครที่มีเลขศูนย์ในบัตรประชาชนเนี่ย เรามักจะพยากรณ์ว่าป่วยแบบไม่มีสาเหตุ ป่วยแบบปุบปับฉับพลัน เพราะมันไม่มีตัวตนอยู่ๆมันมามันมาเลย อยู่ๆมันไปมันก็ไปเลย บางคนเนี่ยป่วยๆอยู่อยู่ๆหายก็หายไปเลย ในเลขศูนย์ของทางพีทาโกรัสนะครับ ทางเลขศาสตร์ของสายพีทาโกรัสเนี่ยเขาบ่งบอกว่า มันคือการไม่มีตัวตน โอเคนะครับ เลขศูนย์ผ่านไป ต่อมาเลขหนึ่งนะครับ อวัยวะส่วนไหนที่ที่เลขศาสตร์สายพีทาโกรัสเขาหมายถึงนะ เลขหนึ่งนะ ถ้าเทียบกับอวัยวะเขาจะหมายถึงตำแหน่งสมองครับ เลขหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการคิด ดังนั้นจึงหมายถึงความเครียดนะ การคิดเยอะคิดมาก โรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับสมอง เกี่ยวกับฮอร์โมนที่เกิดจากสมองก็ได้ นะครับ เช่นโรคซึมเศร้า โรคอะไรนอนไม่หลับ โรคเครียดนะ โรคกังวลนะนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่มีเลขหนึ่งในสามตัวท้ายนะครับ เราอาจจะต้องดูแลสมองเราเป็นพิเศษนะ วิธีการดูแลสมองของเราง่ายมาก คือคิดนะ สมองเป็นอวัยวะเดียวในร่างกายเลยนะครับ ที่ use it or lose it นะครับ คนฝรั่งเขาพูดไว้คือถ้าไม่ใช้มันมันก็จะเสียไป นะฮะ ยิ่งใช้ยิ่งยิ่งมีคุณค่า ยิ่งมีความสามารถ การใช้สมองไม่ได้แปลว่าคิดเยอะคิดมากนะ คิดมันไปซะเลยนะ ใช้สมองในนี้ก็คือเรากระตุ้นมันทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งซ้าย ทั้งฝั่งขวานะ กระตุ้นฝั่งขวาง่ายมากก็คือเล่นเกม ซูโดคุก็ได้ครับ puzzle ทั้งหลาย บวกเลขก็ได้ เอาฝึกบวกเลขก็ได้ คนบวกเลขเยอะๆเนี่ยนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นอัลไซเมอร์นะ เป็นยาก ใครมีเลขหนึ่งนะ ใช้สมองเยอะๆดีมากๆ คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วย มันเป็นรหัสลับที่ถูกแฝงอยู่ในบัตรประชาชนของคุณอยู่แล้ว นะ ดังนั้นใครก็ตามที่เลขหนึ่งเนี่ยควรจะทำงานเกี่ยวกับการเป็นผู้นำ เป็นนักคิด ใช้สมองทำงานนะครับ ไม่ได้ใช้แรงทำงาน นี่คือไอเดีย ส่วนกระตุ้นสมองซีกซ้ายก็คือฝึกวาดรูปนะครับ ไม่มีอะไรทำว่างๆวาดรูปนี่แหละ วาดรูปจากจินตนาการนี่แหละ เช่นนึกถึงมังกร เอาวาดรูปมังกรสิ จะสวยไม่สวยมันไม่ใช่ไม่ใช่สาระสำคัญเลย สาระสำคัญคือคุณได้ใช้สมองฝั่งจินตนาการหรือเปล่า อ่า นะฮะ นี่คือการฝึกสมอง บางคนบอกโอ้โหอาจารย์ทุกวันนี้ฝึกจะแย่อยู่แล้ว เจอปัญหาเนี่ยคิดทั้งวัน คิดมันคิดไม่ออกนะฮะ อ่า บอกให้เลย เวลาที่เราเจอปัญหาแล้วเราคิดไม่ออกนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือหยุดคิดนะฮะ ไม่ใช่คิดต่อไปนะ ยิ่งคิดก็คิดไม่ออกหรอก ถ้าอยากจะแก้ปัญหาได้ อยากจะคิดออกต้องหยุดคิดนะ มนุษย์เราทำทุกอย่างครับตอนนี้ยกเว้นหยุดบอกให้เลย มันทำให้ขาดขาดความสมดุลในทางธรรมชาติ ในทางร่างกายและจิตใจเนาะพอเราไม่รู้จักพักไม่รู้จักหยุดนะพัง ต่อไปมาดูข้อสองกันนะครับ ใครที่มีเลขสองในสามตัวท้าย ตามหลักของเลขศาสตร์สายพีทาโกรัสเนี่ยเขาบอกว่าจะเกี่ยวข้องกับประสาทสัมผัสรับรู้ทั้งหลายนะครับ ดังนั้นจะหมายถึงดวงตาแล้วก็หูเป็นหลักนะครับ เลขสองหมายถึงการรับรู้แล้วก็การตัดสินใจนะ ส่วนใหญ่แล้วคนมีเลขสองในบัตรประชาชนสามตัวท้าย มีแนวโน้มที่จะตัดสินใจไม่ค่อยดี ใจอ่อน ขี้สงสาร เพราะว่าประสาทสัมผัสการรับรู้ดีเกินไป บางครั้งมันไม่ได้รับรู้แค่คำพูดหรือจิตใจ เอ้ยมันไม่ได้รับรู้แค่คำพูดหรือเสียง แต่มันรับรู้ไปถึงสภาพจิตใจของคนคนนั้นเลยบางครั้งแบบเขาพูดประโยคนี้มาแต่กับเฮ้ยทำไมฉันรู้สึกว่ามันเศร้าจังวะ แล้วมันกลายเป็นว่ามันเลยทำให้เรากลายเป็นขี้สงสารใจอ่อนยอมคนง่าย ตัดสินใจไม่ดี ไม่เป็นคนไม่ไม่หนักแน่น ไม่เข้มแข็ง เพราะเป็นลักษณะของคนที่มีประสาทสัมผัสในการรับรู้ดี บางคนอาจจะไม่มีเลขนี้ในบัตรประชาชน แต่ก็มีมีมีความสามารถนี้นะครับ เพียงแต่ว่าไม่ใช่เรื่องเด่นของชีวิต โอเคไหมเพราะฉะนั้นสุขภาพเราก็จะประยุกต์ถึงตาถึงหูถึงจมูกประสาทสัมผัสในการรับรู้ในเรื่องต่างๆด้วย อ่ะโอเค นี่คือเลขสองนะครับ ตัวที่สองเห็นไหมเอาเลขสามเลยไหมเขาจะหมายถึงสัญลักษณ์ของการสื่อสารนะฮะ ของการแสดงออกด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เรื่องการพูดนะ แต่จะหมายถึงการ active การ action การการแสดงออกด้วยการเต้น การร้องรำทำเพลง ดังนั้นถ้าเป็นอวัยวะนะครับของสุขภาพนะ ถ้าจะเปรียบเทียบก็คือต้องเปรียบเทียบกับคอนะฮะ ใครมีเลขสามในบัตรประชาชนก็ต้องระวังเกี่ยวกับคอ เกี่ยวกับเสียงเจ็บคอเป็นหวัด ถ้าเป็นไวรัสก็จะเกี่ยวกับคอ ต่อมทอนซิล เกี่ยวกับพวกไทรอยด์ก็ได้นะตำแหน่งที่อยู่ที่คอทั้งสิ้นนะเกี่ยวกับเสียงด้วย วิธีดูแลที่ง่ายง่ายที่สุดระดับหนึ่งก็คือเราควรจะสวมแมสตลอดเวลานะครับคำว่าตลอดเวลาคือที่ออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ในบ้านเราต้องดูแลเรื่องฝุ่นให้ดี บวกกับในเรื่องของการบำรุงคอหน่อยนะบำรุงคอคือเราไม่ควรปล่อยให้คอแห้งผากนะครับ จิบน้ำตลอดเวลา นั่นคือการดูแลมาตรฐาน อันนี้เป็นการดูแลแบบหลักวิทยาศาสตร์มาตรฐานทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะ เพราะอย่างที่บอกว่าพีทาโกรัสเขาก็เป็นนักคณิตศาสตร์ เขาเป็นนักคิดค้นตัวเลขเขาก็ไม่ได้มาสนใจเรื่องลี้ลับอะไร ต่อไปมาดูข้อสามกันเฮ้ยเลขเลขสามไปแล้วมาดูเลขสี่กันนะครับ ผมบอกให้เลยว่ามันมันมีความอัศจรรย์อย่างหนึ่งนะ สิ่งที่อัศจรรย์ตรงเนี้ยมันไปตรงกับเรื่องของจักระ มันตรงกันโดยบังเอิญนะบอกให้เลย เลขหนึ่งหมายถึงสมองจักระที่ศีรษะ เลขสองหมายถึงตาจักระที่ตาที่สามเลขสามหมายถึงคอจักระที่คอ เลขสี่คือจักระหัวใจ เพราะฉะนั้นความหมายของเลขสี่คืออวัยวะที่หัวใจครับ ในทางพีทาโกรัสนะเลขสี่หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ คนที่มีเลขสี่ในบัตรประชาชนสามตัวท้ายมักจะแคร์ผู้อื่น อยากให้ทุกคนรักเราอะไม่อยากให้ใครมามองเราไม่ดีมองเราผิดๆเวลาใครมองเราผิดๆนี่ไม่ชอบต้องไปอธิบายอยากจะอธิบายให้เขาเข้าใจว่าไม่ใช่จะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะแคร์คนอื่นมีความรักต่อโลกสรรพสิ่งของโลกนี้รักสัตว์รักอะไรสักอย่างคุณจะรักจะมีความรักคุณจะมีความแคร์มีความใส่ใจโลกใบนี้มากเป็นพิเศษ อย่างผมจะเป็นประมาณว่าลูกน้องเข้ามาก็จะแบบกลัวเขาเหงากลัวเขาแบบมาใหม่ไอ้กลัวเขาแบบคุยกับใครไม่รู้เรื่องก็จะอาจจะจะเข้าไปเล่นบ้างเป็นระยะเข้าอะไรเงี้ยมันจะแคร์ ทั้งๆที่แบบว่าไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องทำก็ได้แต่มันเป็นความความรู้สึกแบบเป็นห่วงนะคนอื่นผู้อื่นนะฮะ มันเกี่ยวข้องกับสภาพของหัวใจโดยตรงเลยจิตใจหัวใจเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกับโรคภัยสุขภาพตามหลักพีทาโกรัสก็คือหัวใจ ดูแลยังไงครับก็ต้องออกกำลังกายแบบไม่หนักระวังเรื่องไขมันผมเลยมาทำคีโตทำ ไอ เอฟ ไงเพราะว่าผมไม่ต้องการให้ไขมันมาอยู่ในหัวใจผม <laughs> เข้าใจใช่ไหมโอเคครับมาดูตัวต่อไปเลขห้าเกี่ยวกับเรื่องการย่อยการย่อยก็คือกระเพาะคือท้องครับคือสะดือเลยจักระตรงท้องมันหมายถึงธาตุไฟดังนั้นมันจะหมายถึงการย่อยการมีพลังงานสังเกตไหมเวลาที่เราอิ่มจัดๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีแรงเพราะว่าพลังงานทั้งหมดไปรวมอยู่ตรงนั้นเพื่อย่อยมันเป็นหลักที่มาที่ไปหลักการเดียวกันเพราะหลายๆคนก็เลยตีความว่าพอเรามีพลังงานเราก็จะมีแรงไปหาเงินก็เลยตีความถึงเรื่องความร่ำรวยนะฮะแต่เอาตรงๆว่าบางคนก็เลยไปฝึกจักระท้องเป็นพิเศษเพื่อรวยนะฮะอาจจะช่วยได้หรืออาจจะช่วยไม่ได้อันนี้ตอบไม่ได้แต่ว่าก็เป็นหนึ่งในจักระที่ส่งผลหรือสื่อสารไปในรูปแบบนั้นได้ กลับมาที่ตัวเลขของพีทาโกรัสนะครับเลขห้าเนี่ยหมายถึงเรื่องระบบย่อยเพราะฉะนั้นมักจะหนีไม่พ้นเรื่องลำไส้เล็กและก็ลำไส้ใหญ่แล้วก็รวมถึงกระเพาะอาหารด้วยนะครับถ้าเราพูดถึงโรคภัยไข้เจ็บใครมีเลขห้าในบัตรประชาชนสามตัวท้ายระวังสามอวัยวะนี้เป็นพิเศษ กระเพาะก็เช่นโรคกระเพาะ กรดไหลย้อนไอ้กระเพาะคลากกินไม่อิ่มนี่ไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้เป็นที่นิสัยมากกว่านะ <laughs> ลำไส้นะครับเช่นย่อยไม่ดีขับถ่ายไม่ดีเดี๋ยวถ่ายดีเดี๋ยวถ่ายเหลวเดี๋ยวถ่ายไม่ดีนะหรือว่าลำไส้แบบไม่ค่อยดีบางคนต้องผ่าตัดไส้ติ่งนะมีเลขห้านี่แทบจะเดาได้เลยว่า มีเกณฑ์ต้องผ่าตัดช่วงท้องอ่ะอ่าดังนั้นความสามารถพิเศษของคนที่มีเลขห้าก็คือความสามารถในการมีพลังงานนะใครมีเลขห้าเนี่ยชอบทำอะไรใหม่ๆนะครับชอบเรียนชอบศึกษาชอบสิ่งใหม่ๆไง มันเป็นพลังงานของการ เรียกว่าอะไรมีพลังงานเป็นพิเศษ นะครับในช่วง alert นี่คนที่มีเลขห้าเนี่ยนะ alert ดีในช่วงสงบก็สงบดีไปเลยนะนี่คือความหมายของเลขห้านะครับเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารของเราทั้งหมดเลยนะครับมันรวมถึงหลอดหลอดอาหารด้วยนะครับมันมันคือระบบระบบธาตุไฟทั้งหมดระบบย่อยทั้งหมดนะครับตั้งแต่หลอดอาหารไปยันทวารเลยละบางคนเป็นริดสีดวงทวารก็ได้นะคือเกี่ยวกับระบบเดียวกันทั้งร่างกายนะครับนะเลขหกล่ะ เลขหกตรงนี้ก็เอาเป็นว่าไม่ได้ตรงกับหลักจักระนะครับ เลขหกในทางพีทาโกรัสหมายถึงไตนั่นเอง จริงๆมันก็ตรงกับหลักของจักระแหละ จักระคืออวัยวะเพศใช่ไหมตำแหน่งอวัยวะเพศนะครับ จะเป็นจักระที่หก ในทางดวงจีนนะ อันนี้บังเอิญตรงกันนะ อวัยวะเพศคือธาตุน้ำ ไตก็คือธาตุน้ำ มันคืออวัยวะเดียวกัน เคยเป็นเซลล์เดียวกันแตกตัวออกเป็นสองฝั่ง ในทางจักระอวัยวะเพศก็รวมถึงไตด้วย และในความเป็นจริงนะตามหลักวิทยาศาสตร์ไตก็คือตัวควบคุมฮอร์โมนเพศด้วยนะครับ ผู้ชายที่พลังไตเสื่อมก็จะมีพลังงานทางเพศตก สังเกตไหมว่าใครที่อาหารที่บำรุงเพศบำ- บำรุงเพศจะไปเกี่ยวกับไต เช่นอะไร ถั่งเช่า ถ้าเป็นยาจีนเนี่ยบำรุงไตเนี่ยจะทำให้พลังงานทางเพศแข็งแรง เพราะว่าไตไปกระตุ้นพลังงานทางเพศโดยตรง เพราะฉะนั้นมันคือตำแหน่งเดียวกันก็คืออวัยวะเพศ คุณผู้หญิงก็จะรวมถึงมดลูกด้วยนะครับ ยังคงรวมถึงหน้าอกด้วย ก็เกี่ยวกับฮอร์โมนเพศทุกทุกอย่างที่ควบคุมเกี่ยวกับเพศ คุณผู้ชายแล้วก็จะรวมถึงตัวอวัยวะเพศชายนะครับ ตัวอัณฑะด้วย ดังนั้นใครมีเลขหกในสามตัวท้ายของบัตรประชาชนก็ต้องระวังอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางเพศทุกชนิด ไม่ใช่ว่าไประวังอวัยวะเพศนะ อาระวังอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฮอร์โมนเพศ เรามองแบบนี้ดีกว่า นะครับ ดังนั้นในในในทางของพีทาโกรัสเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงเรื่องของความเป็นหญิงความเป็นชายก็ได้ เรียกว่าเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง เข้าใจตัวเองเป็นพิเศษก็ได้ มีความสุขได้ง่าย คืออะไรเล็กๆน้อยๆก็มีความสุขแล้ว แล้วก็อาจจะชอบที่จะเห็นสิ่งใหม่ๆ อะไรก็ตามที่แบบไม่เคยเห็นชอบไปที่ใหม่ๆ ชอบท่องเที่ยวเดินทางนะครับ อะไรก็ตามที่ทำให้ความเป็นตัวของตัวเองมัน lively มันมีพลังพลังของตัวเองขึ้นมา ถ้าเราพูดถึงสุขภาพเราต้องบ่งบอกถึงไต ใครก็ตามที่มีเลขหกในบัตรประชาชนสามตัวท้ายดูแลไตดีๆนะ กินเค็มแต่พอดีนะครับ บางคนเขาจะโอ้งดกินเค็มเลยไม่ได้นะ ไตเราเป็นอวัยวะที่ต้องการโซเดียมนะครับ แต่ว่าไม่ต้องการเยอะเกินไป ต้องการสมดุล ดูแลไตเดี๋ยวนี้มันก็มีอาหารบำรุงไตเยอะ รู้ไหมอาหารอะไรบำรุงไตดีมาก ง่ายๆเลยไม่ต้องไปกินวิตามินก็ได้ ก็คือถั่วแดงนะ kidney bean นะครับ ชื่อบอกเลยอะชื่อ kidney แปลว่าไตอยู่แล้วด้วยนะ อ่ะมาเบอร์เจ็ดแล้วนะครับ ใครมีความรู้โหราศาสตร์ หรือใครเคยเรียนเลขศาสตร์มาแล้ว ก็จะรู้ว่ามันเป็นเลขร้ายทางไทยใช่ไหม แต่ทางพีทาโกรัสเนี่ยนะ ไม่ได้มองในเรื่องความร้ายกาจแต่อย่างใดเลย ผมเลยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มองเลขเจ็ดเป็นเลขร้าย เวลาผมสอนลูกศิษย์ผมจะบอกเสมอว่าเลขเจ็ดไม่ได้เป็นเลขร้ายในสายตาผม เลขเจ็ดนะในทางพีทาโกรัสเนี่ยมันหมายถึงความสุขุมนุ่มลึก นะ การแตกฉาน ใครก็ตามที่มีเลขเจ็ดในบัตรประชาชนสามตัวท้ายรู้เลยว่าคุณสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งได้เลยนะ ถ้าคุณเอาจริงกับมันนะนะเวลาคุณสงสัยคุณจะสงสัยลึกมากอะถ้าอะไรที่ผิวๆคุณไม่อยากสนใจไม่อยากเรียนอะไม่อยากรู้อะคุณชอบรู้จริงอะ อยากจะเรียนอะไรให้มันรู้ลึกๆเอาจริงๆไปเลยอะถ้าไอ้ประเภทผิวๆแบบเชื่อถือไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยจะไม่ค่อยอยากยุ่งกับมันอะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยการรู้จริงมันต้อง take effort เยอะ ก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยยังไม่ทำดีกว่า มันเลยกลายเป็นคนอาร์ตแบบหนึ่ง และมันเกี่ยวอะไรกับสุขภาพนะ ถ้าในทางพีทาโกรัสนะครับ อวัยวะที่เครียดที่สุด ที่จริงจังที่สุด <laughs> ที่เขาทำหน้าที่ เรียกว่าอะไร เป็นตัวทำหน้าที่ที่แบบสำคัญในระดับ ดี เอ็น เอ เลยนะครับ นี่คืออวัยวะนั้น นั่นคือตับ ในทางเลขเลขเจ็ดนะ หมายถึงตับ ตับจะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิร่างกายครับ ถ้าตับคุณทำงานผิดปกติ คุณจะหนาวบ้าง ร้อนเกินไปบ้าง ตับจะไม่ค่อยชอบอาหารเย็นนะ ถ้าเรากินเป็นระยะเป็นประจำไม่ดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมะพร้าว ถ้าคุณดื่มจนเป็นนิสัยเลย ดื่มเช้ากลางวันเย็นนะครับ อันตรายกับตับนะ ตับคุณจะเสื่อม มันจะ มันจะทำงาน มันจะสร้างความร้อนไม่ดี คุณจะขี้หนาว บอระเพ็ด ไอยาต้านโควิดอะไรนะ สมุนไพรไทยอ่ะ อ่า ฟ้าทะลายโจรน่ะตัว มัน มันคือของเย็นจัดๆ มันสุดท้ายพอมันไปรวมที่ตับ ตับมันจะเย็นไป ถ้ากินเกินเจ็ดวันเนี่ย ตับจะพัง ร่างกายจะหนาวสั่นปลายมือปลายเท้าจะเย็นนะครับ พวกนี้ก็ต้องระวังว่าเราจะไม่กินอาหารที่มันเย็นจนเกินไป ติดต่อกันเกินไปนะ อย่างเราไปเที่ยวทะเลสามวันกินมะพร้าวทุกวันเป็นอะไรไหมคะอาจารย์ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ถ้าแบบกินจนเป็นนิสัยน้ำส้ม อย่างเงี้ยบางคนกินน้ำส้มเช้ากลางวันเย็นเลย อย่างเงี้ยจะขี้หนาวว่าตับคุณมันจะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกินของบำรุงตับนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารโทนแบบอาหารโทนร้อนนะครับ พวกนั้นนะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกขิงพวกข่าอะไรเงี้ยดีหมดแหละ ต่อไปครับเลขแปด สามตัวท้ายมา อันนี้เนี่ยถ้าเป็นทางของพีทาโกรัส เขาจะเกี่ยวข้องกับระบบหายใจ ดันบังเอิญตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะ เลขแปดโหราศาสตร์ไทยหมายถึงธาตุลม ลมก็คือลมหายใจใช่ไหม นะว่าใครมีแปดก็จะเกี่ยวกับระบบหายใจนะครับ ระบบกรองสารพิษนะ ปอดก็ใช่ด้วย เรื่องอารมณ์ก็ได้ ความดันก็ได้นะครับ ในทางพีทาโกรัสเนี่ย มันจะตรงกับทางจีนด้วย ตรงกับทางไทยด้วยนะ เลขแปดจะหมายถึงเลขแห่งความมั่งคั่ง ดังนั้นโดยธรรมชาติอยากรวยเนี่ยเขาก็จะเสริมเลขแปดกันเป็นธรรมดาเลยเนาะใช่ไหมเป็น เป็นอย่างนี้มาทุกยุคทุกสมัย ใครมีเลขแปด สามตัวท้ายก็มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง ความมั่งคั่งมรดก หรือมีความสามารถเรื่องพวกนี้อยู่ในในตัวนะครับผม โดยทั่วไปที่สายคนเลขแปดจะเป็นคนที่เรียกว่ามีความพลิกแพลงเก่ง มีเทคนิคเยอะ บางคนพลิกคำเก่ง บางคนพลิกเรื่องราวเก่ง บางคนเป็นคนตลก บางคนเป็นคนเฮฮาปาร์ตี้ ชอบสังสรรค์ชอบสังคม เป็นคนไม่ค่อยชอบความเครียดนัก ชอบความท้าทาย ชอบความตื่นเต้น ชอบอะไรที่มันแหกกฎแหกกรอบนิดๆ แต่ว่าไม่ได้เดือดร้อนใคร ชอบความสนุกสนาน สำเริงสำราญได้ด้วยนะครับ ถ้าตามเรื่องสุขภาพก็จะหนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับปอด การพักผ่อนด้วย ใครมีเลขแปดมักจะเป็นคนนอนน้อย นอนหลับยากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเป็นคนนอนนิดเดียวก็อิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นอนเยอะไปเลยก็มีนะ เกี่ยวกับการพักผ่อนตรงๆไปเลย โอเคครับ เลขสุดท้ายแล้วนะคือเลขเก้า เลขเก้านะครับในทางหมายของตัวเลขของทางพีทาโกรัสนะครับ จะเป็นตัวแทนของความแข็งแรง เพราะฉะนั้นมันจึงหมายถึงความมีเสถียรภาพก็ได้นะ ดังนั้นมันจึงหมายถึงตัวแทนของกล้ามเนื้อก็ได้ ตัวแทนของเม็ดเลือดขาวก็ได้ครับนะ การต้านทานนะ ต้านทาน การต้านทาน ต้านทานเชื้อโรคนะ คนที่มีเลขเก้าถ้าจะป่วยนะ ก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับภาพรวมของของร่างกายเลย เช่นแบบโรคประหลาดประหลาดไปเลยอะ อย่างโรคพุ่มพวง โรคแพ้ภูมิตัวเองเกี่ยวกับภูมิแพ้ เกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวมีปัญหา เกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดง เกี่ยวกับกล้ามเนื้ออ่อนแรง เกี่ยวกับมือชาเท้าชาเส้นประสาท เพราะฉะนั้นใครมีเลขเก้าดูแลสุขภาพตรงนี้วิตามินต้องถึงนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโรคพวกนี้เกิดจากวิตามิน หรือไม่ก็เกิดจากกรรมพันธุ์ด้วย เราก็ต้องดูแลสุขภาพในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ใครที่สนใจใครที่ชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วก็จะได้แชร์ข้อมูลดีๆเหล่านี้นะ ให้กับคนอื่นรอบตัวของคุณด้วยนะครับ เขาก็จะได้เอาข้อมูลเหล่านี้ไปปรับใช้ชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ คลิปนี้ขอลาแล้ว สวัสดีครับ